ก็สวัสดีครับนี่พบกับช่องช่างท๊อปโมดิฟายนะครับ นี่เรามาติดกล้องครับติดกล้อง T990 เป็น กล้องหน้าหลังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นจอ3นิ้วครับนี่จอ3นิ้วกลับมาแล้วนะขาดตลาดไปช่วงหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่เราติดกันเลยนะ นี่นะครับรถคันนี้นะครับที่เราติดนะอีซูสีขาว4ประตูนะครับตัว M ครับ นี่เป็นที่ยึดกับหูกระจกนะครับไม่ใช้แบบตัวดูดนะ ถ้าเป็นตัวดูดมันชอบหลุดนะครับอันนี้เราจะยึดกับหูกระจกเลยนะครับนี่ก็นะ ยึดเรียบร้อยนะครับเห็นไหม ยึด แล้วก็เดินสายขึ้นมานี่เก็บสายครับสายไม่ยุ่งยากแน่นอนนะ สาย นี่เป็นอีซู4ประตูตัว M นะครับตัวนี้ นี่เจ้าของรถ <laughs> ใครสนใจหมูกระทะก็มาได้นะครับเป็นต่อหมูกระทะครับ ตำบลบึง นะครับนี่เราจะแปลงใส่ฟิวแถบนะเราก็รื้อตรงนี้ออกมา ฟิวออกมานะครับ เราก็มาเชื่อมสายตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมเชื่อม บวกลบนะครับ บวกลบใช่นี่นะ แล้วก็ประกอบเลยนะ ก็ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมเอาไฟฝั่งที่มันปากเนี่ย เอามาอยู่ฝั่งที่มีหลอดไฟเห็นไหมหลอดไฟตรงนี้นะหลอดไฟนะ ไป ก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้เป็นไฟนะ แล้วก็ไป ก็ ก็พันไว้เหมือนเดิมนะ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ใส่เพิ่มเดิมนะครับ ใส่ห่วงเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมห่วงก็สอดเข้าไป ปึ๊บ ก็ใส่นี้เข้าไปเหมือนเดิมนี่ หมุนเข้าเหมือนเดิม แค่นี้ครับจบแล้ว แน่นหนา นี่ก็เก็บไว้ เก็บไว้เผื่อเปลี่ยนกลับนะครับนี่ก็เก็บไว้เชื่อมฟิวแท็บใส่นะครับเชื่อมฟิวแท็บใส่ นี่เราจะเน้นเปิด G ทุกจุดนะครับเชื่อมทุกจุดนะ กันหลุดกันหลวมกันคายนะครับ แล้วก็ใส่ท่อหด นี่เลย ใส่ท่อหด ขั้วลบ เราก็ใส่หางปลาย้ำหางปลาให้นะครับขั้วลบใส่หางปลาให้อย่างดีนะครับ พันเทปดำหน่อยนะครับ พันเก็บหน่อย โอเค เก็บรายละเอียดหน่อย อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาหาไฟ หาสายไฟที่ฟิวนะครับ สายไฟนะอันนี้เราจะเป็นเอาไฟ ACC นะครับ AC คือกดครั้งหนึ่ง เครื่องเล่นติดแล้วก็ไอ้นั่นติดเครื่องเล่นติด กดปิด AC ปุ๊บให้มันดับไปไงครับ เราจะเอาไฟตัวนั้น ต้องหาดูไอ้ที่ ACC ใช่ไหม ผมกดปุ่มครั้งเดียวหรือเปิดกุญแจแก๊กเดียวนะอันนี้ก็ติด ทีนี้ผมกด ปิดปุ๊บอันนี้ก็จะดับนะครับเห็นไหม อันนี้คือ ACC นะครับ คือเหมือนเราเปิดกุญแจแก๊กเดียวแล้วให้มันบันทึกเลยนะครับเหมือนระบบที่เราเสียบที่จุดบุหรี่เลยนะตัวนี้นะ นี่แหละครับ เราก็ดึงฟิวออกมาดึงออกมาแล้ว เราก็เอาฟิวแท็บของเราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ฟิวแท็บของเราเนี่ยครับเสียบเข้าไป เอาฟิวแท็บของเราเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับเห็นไหม ปึ๊บเข้าไปแล้วก็มาเสียบตรงนี้อีกนะ นี่ครับไฟก็เข้าแล้วนะ เราก็มาเก็บสายไฟตรงนี้นะครับส่วนขั้วลบเราเอาลงตรงไหนก็ได้นะครับของรถ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็เก็บสายให้เนียนเลยนะครับเห็นไหมใส่ฟิวแท็บเข้าไป กดมาครั้งหนึ่งนะกล้องก็จะติดเลยนะครับเห็นไหม นี่กล้องความชัดของกล้องนะครับ ไม่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ไม่ตัดต่อสายไฟของรถสักเส้นเลยนะครับ อันนี้คือเดิมๆเลยนะ เนี่ยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ ปิดได้ปกติไม่ตัดต่อสายไฟของรถสักเส้นเลยนะครับกาวแล้วก็ตรงนี้นะกาวมันจะมืดๆหน่อยเห็นไหม ตรงนี้ ใส่หางปลายเรียบร้อยเก็บสายเรียบร้อย เชื่อมทุกจุดนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องตัวเก่าของพี่เขานะครับเห็นไหม รื้อออกนะครับเอาอันใหม่ ครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กล้องหน้าหลัง T90 นะครับ นี้แบบ เห็นไหมใส่ฟิวแท็บไม่ตัดต่อสายไฟรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับกล้องหลังให้ก่อนนะ กล้องหน้าหลังเลยถ้าบ่ตรงไอ้กัดไส้ได้ครับถ้าไม่ตรง เราปรับกล้องหลังให้ ตอนนี้มันมา เราฝั่งนี้ ตรงวะครับ
อืม
ไอ้ว่าตรงวะ
มันก็โอ
<laughs> กล้องหลังไหมครับ
อ๋อกำลังว่ะ
ตรงปะ
อืม
ฟังได้อีก
โอเคแล้ว
โอเคเนาะ
เออเอาแค่มันเห็นก็พอละ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องเอามันตรงเป๊ะดอก
นี่ครับกล้องหลัง แต่สิทธิ์กระจกหลังในจังหน่อยมันก็สีชัดเนี่ย <laughs> ข้างหลังมันมีฝุ่น
หาล้างรถมัน
เรียบร้อยครับผม ก็เรียบร้อยครับ อีซู 4 ประตูครับ T ก็90นะครับ กล้องจอ3นิ้วนะครับ ดูผ่าน Wi-Fi บนมือถือได้นะครับ ไปหาทางหน้าบ้านครับ ติดกล้องให้พี่เจ้าของร้านเป็นต่อหมูกระทะนะครับ ตำบลบึงนะครับ ใกล้ๆหมู่บ้านสิงโตครับ เส้นนี้ครับ ทางไปวรกิจนะครับ สนใจก็มาซื้อได้นะครับ ขอบคุณครับ